วันนี้มาพูดถึงเรื่องหลังคาโพลีกันหน่อยนะครับ หลังคาโพลีจริงๆมันคืออะไรกันแน่ใช่ไหมครับโพลีเนี่ยมันมาจากคำว่าโพลีคาร์บอเนตครับ มันก็คือวัสดุพลาสติกวิศวกรรมชนิดหนึ่งนั่นแหละคุณผู้ชม ซึ่งมันเคยนิยมกันอย่างมากเลยในช่วงหนึ่ง แต่มันจะเป็นรูปแบบนี้ครับ ก็คือแบบลูกฟูก ลูกฟูกคือยังไง คือมันจะมีลอนๆกลวงๆอย่างนี้ ถ้าดูผ่านๆเนี่ยเหมือนฟิวเจอร์บอร์ดเลยคุณผู้ชม ซึ่งนี่แหละมันเป็นปัญหาครับ มันกรอบ มันเสียหายได้ไวนะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นขุยหมองทำไปแป๊บๆขุ่นและไม่ใสเหมือนวันแรกเลย และที่สำคัญไอ้ที่น้ำรั่วน้ำลงกันอ่ะ ก็เพราะตัวมันเองนี่แหละกรอบแล้วก็เสียหาย ซึ่งปัจจุบันนะคุณผู้ชมมันมีทางเลือกใหม่มาแล้ว นั่นก็คือโพลีแผ่นตันหรือโพลีชีทตันนั่นเองที่อยู่ในมือผมเนี่ย เดี๋ยวผมเทียบให้ดูเลยว่าความแตกต่างของมันคือแบบไหนนะ ดูลักษณะแผ่นก่อนคุณผู้ชม เนื้อเดียวกันเลยตันไม่มีรูไม่มีกลวงเลยใช่ไหมไอ้นี่ยังมีรูมีกลวงอยู่ ซึ่งทั้งสองชนิดนี้เป็นหลังคาโปร่งแสงทั้งคู่นะครับ มีสีให้เลือกเยอะแยะเหมือนกันเลยคุณผู้ชม ซึ่งข้อดีของรูปแบบแผ่นตันเนี่ย คือมันยังให้ตัวโค้งตัวดัดขึ้นรูปได้ง่ายเหมือนเดิมนะครับ แต่แข็งแรงกว่านั่นเองนะคุณผู้ชม แล้วถ้าถามว่าโพลีเนี่ยมันแข็งแรงเท่ากระจกไหม ถ้าพูดอย่างนี้ใน rate ความหนาคือตัวนี้นะครับที่เท่ากันระหว่างกระจกกับโพลีนะ ผมให้ไอเนี่ยแข็งแรงกว่ากระจกถึง 250 เท่าเลยคุณผู้ชม และมันยังแข็งแรงกว่าอะคริลิกถึง 50 เท่า การดัดขึ้นรูปสามารถดัดถึง 160 เท่าในความหนาของตัวมันเองนะครับ ก็ลองเลือกกันดูสำหรับสายที่ชอบความโปร่งของหลังคานะ แนะนำครับ